แปลงร่าง ฟิว สวัสดีครับพี่พี่วุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ว้าวกลับมาแล้วครับกับ วี พี กับ อี พี ของรถตู้เอาผาดนะครับพี่ๆซึ่งวันนี้เราจะพาไอ้เต้าสี่ข้าวนะฮะมานั่งบนเอาผาดสุดหรูฮารุฮาราของเราเองนะครับพี่ๆซึ่งรถคันนี้ตั้งแต่ซื้อมานะบอกเลยว่าแทบลืมไปเลยว่ามีเขาอยู่นะฮะแต่วันนี้เราจะไม่ลืมเขาเพราะว่าไอ้เต้าคุณปู่เขาต้องเรียกเขาคุณปู่นะเพราะเขาเกิดนานแล้วคุณปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะให้คุณปู่พาน้องๆสี่ข้าวขับรถเล่นหน่อยนะครับคุณปู่นะคุณปู่อย่าดับกลางทางนะครับโอเคเดี๋ยวผมบอกคุณปู่แล้วนะแล้วก็ผมจะพาสี่ข้าว ชูฟังอีหยังกันนี่ ชูฟังอีหยังกันอ๋อเดี๋ยวเราจะให้น้องสี่ข้าวขึ้นคุณปู่เอาผาดของเราดีกว่านะครับพี่ๆแล้วเราจะไปพาดูในบรรยากาศว่าหลังจากไอ้เต้าสี่ข้าวนะฮะได้ขึ้นเอาผาดแล้วได้ขับรอบจังหวัดรอบหมู่บ้านรอบประเทศแล้วนะฮะภายในรถตู้จะมีบรรยากาศวุ่นวายสักแค่ไหนรอดูใน อี พี นี้ได้เลยไปครับเดี๋ยวจะเรียกขึ้นรถก่อนนะ มาเร็ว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 ขึ้นรถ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 เดี๋ยวมาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นรถอะไรจะเข้าใจเร็วเร็วมาขึ้นรถขึ้นมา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 ขึ้นรถตู้เร็วขึ้นรถตู้ขึ้นรถข้าวเหนียวครับ กูบอกให้ขึ้นรถตู้ แกล้งจับเด็กหน่อยได้นี่ เขาสากเขาสากสากมานี่ สากมานี่ สากขึ้นไป โอ้ยอ้วนปิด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  ปิด ปิดเลย ตุ้มเอ้า และนี่คือบรรยากาศภายในรถตู้ วี ไอ พี ของเรา ว้าวข้างในค่อนข้างจะทึบๆหน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าตอนนี้ข้างในจะเป็นแอร์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องตื่นตกใจไปนะเด็กๆไม่ต้องตื่นตกใจไปเดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างให้เด็กๆก่อน ไม่ต้องมาหอบเลยนะภายในรถตู้ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับเป็นแอร์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยที่เราเปิดกระจกบานนี้ไว้นะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีคนขึ้นเยอะมากกว่านี้เราก็จะเปิดกระจกทุกบานแต่ว่าตอนนี้ผม control คนเดียวนะฮะเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันแบบนี้นะครับพี่ๆเราก็เลยจำเป็นจะต้อง เข้าไปก่อนนะคะเข้าสั่งนะคะนะคะเข้าไปก่อนนะคะเร็วๆหน่อยนะโชเฟอร์ตุ๊กติ๊กนะให้ลมมันโกกเข้ามานะ เออ แล้วเราจะสตาร์ทรถแล้วลูกๆใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวแอร์ก็เข้าเดี๋ยวแอร์ก็เข้า โอเค คาดเข็มขัดด้วย ตอนนี้นะเราจะให้ดูบรรยากาศภายในรถยนต์นะครับพี่ๆโอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าในรถตู้ วี ไอ พี นะฮะหรือเอาผ่านคันนี้นี่เองนะฮะ ไม่หยังของมึงเหนียว สากตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่น้องค่ะสากได้ขึ้นรถตู้ วี ไอ พี ค่ะโอ้ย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 อย่าโดดออกไปไปนั่งข้างในนู่นอย่าโดดออกมานะ ทั้งสองตัวแล้วก็ทั้งสี่ตัวค่อนข้างจะตื่นเต้นนะพี่ๆนี่คือครั้งแรกของสี่ข้าวที่ได้ on tour บนรถตู้ วี ไอ พี นะฮะขนาดเก้าร้อยที่นั่งนะครับโอ้โหดูหน้าน้องข้าวเหนียวโอ้ยพ่อขาพ่อขาสากร้อนค่ะสากอยากโดดค่ะโอ้ยสากอยากไอ้ไอ้เอาอีสากไอ้ไม่ได้ลูกไม่ได้โอ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปเข้าไป โอ้ยแสบคอสากอยากออกจากตรงนี้ค่ะสากอยากออกค่ะทุกคนนั่งคาดเข็มขัดครับเขาเจ้าคาดเข็มขัดนะตอนนี้รถตู้เรากำลังวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ข้าวเหนียวกำลังตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากเลยครับโอ้ยเหนียวไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ ทักทายพี่ๆแฟนคลับหน่อยฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคนค่ะ เข้าไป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 คาดเข็มขัดอย่ามาอะไรมุมนี้อย่าเข้ามาไอ้ไอ้ไอ้อย่าออกไปออกไปออกไปอยู่ที่อื่นบ้างเขาเจ้า บักเขาเจ้าเลยสิเปิดประตูกูปิดประตูก่อนปิดปิดหน้าต่างเขาเจ้าอย่าเปิดประตูนะ เขาเจ้าลงมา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 เดี๋ยวเจ้าเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะเปิดประตูเดี๋ยวประตูมันจะคุลุออกไปนะลูกนะ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ และนี่คือ โอ้ยขับรถดีๆเฮ็ดหยังโน่นนี่นะ แมวมันนี่เกือบใส่ข้างทางว่ะ ชอฟเฟอร์ขับดีๆเบื้องหน้าเบื้องหน้า บ่ต้องมาหัวเลย เอาล่ะครับพี่ๆและนี่คือหนึ่งความตื่นเต้นนะเราจะถึงบ้านกันไหมเนี่ย กระจกเปิดได้ปะดิเธอเห็นหยังของมือกี่เธอเห็นหยัง โอ้ยเกือบส้นต้นไม้ เก่งรู้ว่าทุกตัวค่อนข้างจะตื่นเต้นข้าวสวยตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนค่ะข้าวสวยโอ้ยข้าวสวยคือเคยเห็นวัดค่ะสวยไม่เคยแหลนมาวัดเลยค่ะสาก็ตื่นเต้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอ้ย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 ช่วยด้วยอีสากอย่าเหยียบพ่อโอ้ยกูสิบ้าพามึงคือรถตู้อีกแล้วมึงไปนั่งคอมอก็เขาบุญนาไปไปนั่งนู่น สวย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 จับได้พอเวลากลับบ้านมันมาโดนปะนี่ดิ ปลอดภัยปลอดภัย เต็มคาราเบลเลยตอนนี้เข้าไปเข้าไปเข้าไปนั่งที่เข้าไปประจำที่เข้าไปประจำที่เข้าไปประจำที่ เข้าไปประจำที่โอ้ยอย่ามาซนประตูไปนั่งอยู่เฉยๆนั่งคาดเข็มขัดนุ่นเป็นหยัง มึงเห็นหมาบ่เดี๋ยวนี้นะ ทุกคนนะตอนนี้ในบรรยากาศเราค่อนข้างจะวุ่นวายไปหน่อยเนื่องจากเด็กๆเขาตื่นเต้นกับการขึ้นรถตู้เป็นครั้งแรกนะพี่ๆ อาจจะมีการตีกันเล็กน้อยนะครับโอ้ยทุกคนเราจะขับเร็วๆหน่อยร้อนมากร้อนมากขับเร็วๆ ข้าวสากร้อนมากเลยค่ะข้าวสากรู้สึกว่าเป็นเหมือนรถตู้ลักพาตัวเด็กเลยค่ะสากอยากถึงบ้านแล้วค่ะข้างในอึดอัดมากค่ะเปิดประตูก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ชิบหายร้อนมาก ซอยแน่พี่น้องซอยแน่รถตู้รักหมา เออช่วยด้วยครับรถตู้รักหมา ซอยเลยค่ะสวยฮอนค่ะสวยฮอนข้าวสวยเป็นหมาตัวที่เรียบร้อยที่สุดหลังจากที่เราได้พาน้องๆขึ้นมาบนรถตู้นะครับเราได้ค้นพบว่าข้าวสวยเนี่ยเป็นหมาที่เรียบร้อยที่สุดเลยใช่ไหมลูกใช่ค่ะเพราะว่าสวยไม่ดื้อไม่สนเลยค่ะสำหรับตัวอื่นนะโอ้โหมันอยู่ไม่เป็นสุขเลยบอกให้นั่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่นั่งเฉยๆไม่ว่าจะเป็นอีสากนี่ตัวดีเลยครับนี่เห็นไหมตะเกียกตะกายปีนไปไปหมด
ก็สากร้อนเนี่ยค่ะพ่อสากร้อนมากเลยค่ะสากอยากออกจากตรงนี้แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะพี่ๆที่ดื้อมาก
แต่ว่าก็สวยกันนั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับพี่ๆและนี่คือบรรยากาศภายในรถตู้ วี ไอ พี ของเรานะฮะค่อนข้างจะโอ่โถงโกงขวางกว้างขวางมากเสียอย่างเดียวคือร้อนยิบหายเลยนะเพราะว่าเรามีแอร์นะฮะเป็นแอร์อีแก่นะครับที่เราใช้เป็นแอร์ธรรมชาตินั่นเองนะฮะพี่ๆซึ่งตอนนี้เด็กๆ
มันก็ค่อนข้างจะร้อนจริงๆนั่นแหละค่ะ
มันร้อนมากครับเดี๋ยวเราก็จะถึงบ้านแล้วนะฮะแล้วก็เราจะทำการเอาน้องเข้าไปดื่มน้ำน้ำแดงนะฮะและน้ำแข็งตาม step เดี๋ยวดูโชเฟอร์โชเฟอร์ใจจะขาดแล้วค่ะ ใจจะขาดแล้วค่ะ เร็วๆหน่อยโชเฟอร์หายใจไม่ออกแล้วค่ะข้างในเหมือนตู้อบเลยค่ะ ฮ้อนเนาะปึงเนาะ
แม่นยูฮอนแถวะ
เสียงมึงจะเป็นอย่างสี่ไรที่ซองกูนะ ร้อนมากครับพี่ๆตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านแล้ว อดใจอดใจรอหน่อยนะเด็กๆนะ เออเด็กๆก็จะขาดใจตายแล้วเอออดใจรอหน่อยอดใจรอหน่อยข้างในก็ค่อนข้างจะมืดนะครับพี่ๆเนื่องจากแสงไม่เพียงพอนะครับโอเคตอนนี้เราถึงแล้วนะฮะเราคงได้แต่คาดหวังว่าพี่ตุ๊กติ๊กจะ จะจะพาน้องลงไปจากรถเอลติ๊กไปประตูนะจ้าถอยอีกจักหน่อยถอยอีกจักหน่อยมันเลยประตูบ้านถอยอีกจักหน่อย เออถอยอีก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 อีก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 พออะเบรกเบรกเบรกโอเค เธอ บ้านฮอนเอาผ่านหูขี่หูด่างอย่างเงี้ยเอามาขับอีกเด้อ
นี่บักนี่บักโตไล่
เอาเอวติงยุ้มข้อมันเข้าไปยุ้มข้อมันเข้าไปยุ้มข้อมันเข้าไปก่อนเอาเอาบักนี้เข้าไปก่อนเออ เธอเอาผาดเอาผาดบ่พานเด้อฮอนครับ
เดี๋ยว
เอาผาดฮอนครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้สภาพแว่นตาฉัน
เอาไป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 เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปอย่าหาเรื่องพ่อนะ โอ้ยจะมันเก่งบักคุ้ย ไปกินน้ำแข็งกินน้ำแข็ง อีวันกูเลยสิตาย เอามาลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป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 อีวันก็อยากเข้าบ้านฟาดเอาผาดหอนครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาอ้วนมา อ๋อ อีสาก็อยากเข้าเฮียนบ่เฮียนมีน้ำแข็งบ่บ่นี่ซื้อมาให้
บ่มีหยังจักอย่าง ขออาหารก็ยังบ่มี
ร้อนมากเลยครับพี่พี่สำหรับ อี พี นี้เราจะต้องขอตัวไปซื้อน้ำแข็งให้แก๊งขี้หมาก่อนนะครับมันน่าจะร้อนมากข้างในร้อนมากจริงคือจังต่ออบนี่แหละเอาผาดนะ กูขอบคุณเด้อที่พาที่ที่พาน้องๆไปแต่แบบว่าดับแต่ปู่เขาไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับพี่ๆร้อนมากสวัสดีครับ